ครับจระเข้ตอกหน้าหงายเลยสิครับ EP นี้ห้ามพลาดครับ FC ครับล่าสุดนะครับ จระเข้ตอกหน้าหงายครับ FC ครับ ล่าสุดสิครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะอ่านต่อไปนี้สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่ชนิยาย ตอกหน้าอีดำเหวอเลยครับคำโกหกทำชั่วแค่ไหน FC ครับวันนี้สิครับเรามารอดูครับนะ จระเข้นะครับเปิดแล้วสิครับนะ ในไลฟ์บอกฉันไม่มีหนี้นอกระบบนะครับ แต่ในศาลยอมรับว่ามีหนี้นอกระบบจะพูดความจริงกี่ครั้ง กี่โมง ล่าสุดสิครับนะโอ้โหจระเข้ตอกแล้วครับ ออกมานั่งไอ้สิครับนะ
นี่ค่ะรถไม่พังรถมาเขาพัง
ออกมาช็อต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 นะครับนะ ออกมานั่งพูดว่าตัวเองนะครับ ไม่มีหนี้ไม่มีอะไร ไม่มีหนี้นอกระบบเลยแต่ในคำให้การในคำเบิกความในนิทานเรื่องนี้ครับโอ้โหในศาลไคฟง บอกว่าตัวเองมีหนี้ครับสิครับนะนี่ครับจระเข้นะครับ ได้เปิดเอกสารแล้วสิครับนะครับ แจ๊ะนะครับนะแจ๊ะนะดำแซะนะครับดำแซะนะครับก่อนเกิดคดี นะครับฉันสวยและรวยมากอยู่แล้วค่ะ ไม่เคยมีหนี้นอกระบบค่ะทุย คนอย่างมึงกู้ทุกอย่าง โครงการอะไรในหมู่บ้านมามึงกู้หมดมึงกู้หมดมึงสาบานกูไหมว่ามึงไม่เคยมีหนี้ ฮะแล้วมึงยังแบบยักยอกนะยักยอกนิทานนะนิทานยักยอกนะ ดำแซะในนิทานเรื่องนี้ยักยอกด้วยซ้ำนะครับ ยักยอกด้วยซ้ำนะครับพี่ครับ โครงการหมู่บ้านนะครับนะกับ คณะของเขานะครับคณะของเขาพี่ครับ คือยังมีหน้ามานั่งพูดนะ ครับยังมีหน้ามานั่งพูดอีกนะว่าตัวเองแบบไม่เคยมีระบบทางที่คำให้การมันมี จระเข้เอามาตอกหน้าเสียหมาเลยสิครับ นะครับย้ำนะครับนิทานครับเรื่องสมมตินะสิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องสมมตินะครับ คนอีนี้จะพูดความจริงกี่โมงอีนี่ไม่มีความจริง ในคำให้การในศาลไคฟงบอกว่าตัวเองมีหนี้ แต่มานั่งหน้าสุดบอกตัวเองไม่มีหนี้สวยมากรวยมากค่ะ เวนดูครับดูคำโกหกของคน นะครับ
ที่หนึ่งเคยเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าจำเลยที่หนึ่งมีบัตรอีออนและบัตรอีซี่บายซึ่งเป็นบัตรเครดิตแต่ข้าไม่เคยเห็นตัวบัตรดังกล่าว ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าจำเลยที่หนึ่งมีหนี้นอกระบบหรือไม่ ส่วนตัวข้าพเจ้าในขณะเกิดเหตุมีหนี้นอกระบบอยู่
เป็นไงครับ <laughs> เป็นไงครับคนที่กำลังจะโกหกอยากกระพริบตาทีที <coughs> นะครับ และจะก้มหน้าหลังจากจบคำพูด ตำราอาชญา นิยายสิครับนะ นี่แหละครับสิครับคนอย่างอีนี่นะสิครับเดี๋ยวเราไปฟังอีกรอบไหม
จำเลยที่หนึ่งเคยเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าจำเลยที่หนึ่งมีบัตรอีออนและบัตรอีซี่บายซึ่งเป็นบัตรเครดิตแต่ข้าไม่เคยเห็นตัวบัตรดังกล่าว ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าจำเลยที่หนึ่งมีหนี้นอกระบบหรือไม่ ส่วนตัวข้าพเจ้าในขณะเกิดเหตุมีหนี้นอกระบบอยู่
<laughs> จะเลิกสตอเบอแหลกี่โมงครับเจ๊ เจ๊ดำ เจ๊ดำจะเลิกสตอเบอแหลกี่โมงครับเจ๊ นะ เจ๊นี่แบบโอ้โหเจ๊นี่สุดยอดเลยอ่ะเจ๊อ่ะคนอย่างเจ๊ทำไมเจ๊เป็นคนอย่างนี้เจ๊จะพูดความจริงกี่โมงคะ ก็ในใบเบิกฟาร์มมันชัดขนาดนี้เจ๊บอกว่าเจ๊แบบว่า เจ๊ยังมั่นหน้ามั่นโหนกว่าเจ๊ไม่เคยเป็นหนี้เจ๊กู้ทุกโครงการที่เข้ามาในหมู่บ้านเจ๊กู้หมดธกสตสกองทุนเจ๊กู้หมดเลย แล้ววันนี้เจ๊มาพูดอย่างเงี้ยผมผิดหวังกับเจ๊มากเลยเจ๊เอาอะไรคิดเนี่ยผมไม่คิดไม่ฝันว่า เจ๊จะดิ้นแบบนี้เนี่ยเป็นไงอ่ะเจ๊ไม่กล้ากับจระเข้ ผมบอกเลยว่าเจ๊ไม่กล้ากับจระเข้เลย นะครับ ถ้าเจ๊ลองกล้ากับจระเข้หน่อยนะชีวิตเจ๊จะไม่เป็นอย่างนี้ครับนะเพราะอะไรพี่ครับเนี่ยนี่คือ FC เห็นหรือยัง FC เห็นหรือยังครับ FC เห็นหรือยัง นี่คือนิสัยสันดานของ เจ๊ดำของเราในทางนี้ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นสิครับวันนี้ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับนะ พิจารณาให้ดีกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นวันนี้ ครับก็อยากจะบอก FC ว่าวันนี้ FC ครับนะคือ สิ่งที่ ผู้หญิงคนนี้ออกมานั่งพูดเนี่ยมันโกหกตรงนั้นเลย โกหกใส่ครอบครัวโกหกทุกอย่าง โกหกทุกเรื่อง นะครับโกหกทุกเรื่องราวเลย นะครับไม่มีอะไรไม่โกหกเลย นะครับสี่สตอเบแหลทุกเรื่องเลยไม่มีอะไรที่ไม่สตอเบแหลผมงงกับผู้หญิงคนนี้มากว่าผู้หญิงนี้ทำจิตใจทำด้วยอะไร นะครับ นะก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับสี่เพราะฉะนั้นก็ นี่นะครับคือสิ่งที่ ผู้หญิงคนนี้ FC ครับไม่เคยมีความจริง ไม่เคยมีความจริงอะไรเลยนะครับสร้างแต่เรื่องสร้างแต่ราว นะครับคือ แหล่ไปวันๆนะพูดง่ายคือแหล่ไปวันๆนะไม่มีอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่น่าเชื่อถือได้เลย นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับวันนี้ครับความจริงมันก็เปิดให้เราเห็นคือนับวันนับวันนะผู้หญิงคนนี้ยิ่งเละ นะ FC ครับการที่เขาออกมาอย่างเงี้ยมันทำให้เขาเละนะ นะครับ มันทำให้ เจ๊ดำเนี่ยดูแย่นะ ผมบอกเลยว่าจะมาทำให้เจ๊ดำดูแย่มากเลย นะครับ จริงๆ นะครับเพราะฉะนั้นที่ครับมัน คือผมไม่เข้าใจว่าไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกวันเนี่ยเจ๊แกต้องการอะไรจากสังคมผมไม่เข้าใจกับเจ๊แก จริงๆผมไม่เข้าใจเจ๊แกว่า เจ๊แกต้องการอะไรจากสังคม นะครับผมก็งงกับเจ๊แกเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่งงนะ คือนับวันยิ่งเละครับเละตุ้มเป๊ะหมดเลยทุกอย่างเละหมด นะครับนับวันยิ่งเละคือ ไม่เป็นท่า FC คือ มีแต่คำโกหกมีแต่คำหลอกลวง FC วัน นะครับถ้าจระเข้ไม่ออกมาสวนกลับก็คงไม่รู้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าจระเข้ไม่สวนกลับก็คงไม่รู้ นะ เนี่ยจระเข้เอาหลักฐานออกมางัดมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้รู้อะไรบางอย่าง ได้เห็นความจริงมากขึ้น นะครับได้มีความจริงมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นพี่ครับ คือวันนี้ผม อยากจะชี้ให้กับ FC ทุกคนได้เห็นว่า ความจริงมันคือความจริงนะครับความจริงถึงไม่ตายหรอกครับ เดี๋ยวจระเข้จะลงอะไรให้เราดูอีกก็ไม่รู้ติดตามชมให้ดี นะครับ ล่าสุดนะครับล่าสุดจระเข้ก็ได้โพสต์อีกแล้วครับพี่ นะครับจระเข้ได้โพสต์อีกแล้วล่าสุดนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมอ่านโพสต์ให้ฟังนะครับนะ แปลกไหมทำไมเจ๊ดำถึงรู้คำพิพากษาชั้นต้นล่วงหน้า แบบแม่นยำด้วยรอชมคลิปถัดไป ภาพเสียง พร้อมคลิป และต่อด้วยแผนการเอา พี่อัดมาเป็นโจทก์ร่วม เพื่อหวังเงิน10 ล้านพอถึงศาลสมหวังแล้วก็เขี่ยทิ้ง ที่นี่ที่เดียวรับประกันความบรรลัยโอ้โหนะสิครับ อ่ะนิทานให้สิ